เอาฮอมารับสี่เลยครับเอาฮอมารับสี่เลยเดี๋ยวไปช่วย
บ้านดาบเคลียร์จ้า
เคลียร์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  เช็คบ้านเฮ้ยมีตัวมีตัว
เดี๋ยวดูชื่อ squad จะชื่อ squad เหล็กไว้เนี่ย
นี่ไง
ใช่ครับมาส่ง
ของแท้
มีเขียนเอาหมดว่าสัตว์
ภาษาอะไรวะได้
เมียงกราเมียงกราย
น้ำจุ้ย
เจียงมันเจียงมันเมือก
บอยเลยเซเว่น
สแมัช
งานหาเลย สร้างแล้วก็ออกสร้างแล้วก็ออก
เฮ้ย
ฮัลโหล
กูเปิดกูเลยไม่เป็นอ่ะ
อ๋อมันน่าจะ
โอ้
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ยเฮ้ยในบ้านในบ้าน
ยิงทำไม
อย่ายิง
เรียบร้อย
ขอโทษ
อยากเกิดก็เปิดมา
เพราะสี่มี
ไม่เป็นไร
คนละ
ชิวชิว
เขาป่าเลยเขาป่าเลย
ผมเล่นเสียงปืนอยู่
จ่าดูได้ไหมอ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว115
เจอกัน
ออกมาทางซ้าย
mark แดงเลย mark แดงเลยใช่เลยตรงนั้นเลย
ขอโทษจริงขอโทษขอโทษ
โอ้ตัววิ่งอย่างเยอะเลย
mark แดง mark แดง mark แดง mark แดง
ชิดเลย ไม่ใช่เอว่ะอาร์ม
ตายยัง
ยัง
ระวังระวังจรวด
หน้าเลย
ต้าริมน้ำระวังนะ เก็บหนึ่ง
มีอีกตัวมีอีกตัวริมน้ำ
โอ้ย นอนดาว
เอ้า เดี๋ยวกุ้ง กำลังหากำลังเสริมเลยไม่ไหว
ไปไหน
ฮอไป mark สี่เลยครับ รอแป๊บคน
พร้อมไป
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน ให้ระวังตรง observe ไว้นะ ออกใคร
เอามัน
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับวะ เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวกลับวะ
ลงมันลงแล้วมันลงแล้ว
ดูดิดูดิดูดิ
บ้านเข้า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 บ้าน
ดูก่อนดูก่อนมันลงไหน
ดูอยู่ มันไม่ลงมันไม่ลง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  มันชะลอเฉยๆ ไปโน่นละ
เล่าไปแหละ
ชีวิตฉันมีแต่หมาน
มึงสิหมา
ย้อนกลับไปข้างหลังเลย
ที่มีแทง2,000นะจ๊ะ
มันต้องกลัวอยู่หลังสุด
ำจะเดินไปไหนก็มีแต่หมาตาม
แทงกินดาวครับกลางเมือง
เน็ตเน็ตเน็ต
ที่ไหนจ้ะ
เก้าเขาอยู่ตรงไหน
เราไปหา ป่าไปเลยไหม
วิ่งเลยวิ่งเลย
บุกตรุยไป
หน้าเนี่ยหน้าเนินนี่แหละ มีตัวข้างหน้ามีตัวข้างหน้า
ลองด้วยครับเจ็ดลองด้วย
วิทยาช่วยมาช่วยผมหน่อยได้ไหมผมจะลงไปซ่อม cover ผมได้ไหม
จ้า หมอบ
ชิดกำแพง รถถังมารถถังมา อ๋อของเพื่อนด้วย
squad 5ครับโดน heli ศัตรูตาม
มันวิ่งเข้าบ้านฟ้าไปอ่ะโดดข้ามรั้วเข้าไปอ่ะ บ้านหน้าเรา150 250
ตู้158ไกลๆ AT นั่นน่ะมันจะยิงแทงเรา เอาไงดีจ๊ะปล่อยไปไหม
ยิงได้ปะ
ค่ากับปืนเราไม่ได้
เข้ามาใกล้กว่านี้ก่อน
โอเค
เคลียร์บ้านข้างหน้าก่อน ปรับ auto ปรับ auto
จะแจ้งว่าเจ็ดให้ถอยได้ไหมมีแทงมี AT เข้าไปใกล้ๆแล้ว
squad 7 มี AT วิ่งไปมี AT วิ่งไป
squad 6ครับ squad 6เอาโลจี้ไป สร้าง HAB หน่อยนะครับ mark 10อ่ะ
มีตัววิ่งตัดมีตัววิ่งตัด
อาจารย์ข้างบนข้างบน เห็นไหมตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไหมเอาเลยไหม
เอา เน็ตเน็ตเน็ต
ชิบหาย
เน็ตไปแล้ว
ไม่โดนต้นไม้วะจ๊ะ
เน็ตเข้าเน็ตเข้า
มันอยู่ในบ้านเหรอ
มันวิ่งเข้าไปในบ้าน
ยิงได้แล้ว
ล้มแล้ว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 
โอเคโอเค
สองตัวนะ
วิ่งไปเช็คตรงบ้านดาบให้หน่อย ใครใกล้ๆอ่ะ
ด้านซ้ายของบ้านนะข้างริมรั้วระวัง
วิ่งเข้าไปเช็คให้หน่อยข้างในบ้าน
บ้านนั้นปะ
เออนั่นแหละ
หน้าเราเนี่ย
มีอยู่จ่ามีอยู่
เข้าไปเผื่อมีตัว เผื่อมี HAB เพราะมันวิ่งออกมา แถวนั้นน่าจะมี HAB ปะวะลองดูลองดู เดี๋ยวเช็คข้างนี้ให้
จ้าบ้านซ้ายจ้าบ้านซ้ายจ้า อยู่ในบ้านอยู่ในรั้วอยู่ในรั้ว
ที่ mark เนี่ยนะ
ไม่มีใครไปสร้าง HAB หรอคุณ
ใช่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 
เดี๋ยวชาร์จเองเดี๋ยวชาร์จเอง
จะเล่นแฮปเดียวทำงานไม่ได้นะ
สวย
ผมไม่ได้นะ
ใจเย็นครับกำลังไป
ให้ฮอลงก็ได้นะให้ฮอลง HAB ก็ได้นะ
สวย
เช็คคอมมานเก็บอาราบิลิตี้หน่อยได้ไหมครับ ขอสัก squad
ได้ได้ได้ผมก็ได้
อยู่ในบ้าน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  อยู่ในบ้านเน็ตเลย
แบบ
บ้านดาบเคลียร์จ่า
เคลียร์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 
ดีแล้วครับปกติแล้วครับ
ไว้
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีพันแผลอยู่
เสริมแล้วมาเสริม
บ้านเหรอ
ได้ไหม
ตาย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 
สวยครับ
มาเป็นแค่เลยครับคุณ
ครับ
โอ้เท่มาก
จู่โจมครับ
สปาร์ต้า
ไม่ใช่เรื่องการสร้างอะไรไม่เป็นหรอก ยิงอย่างเดียว
อ๋อโอเคอ๋อคือยิงเก่งอย่างเดียวเพราะงั้น
ไม่เก่งเลยครับยิงก็ไม่เก่งครับ
ยิงเองด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
เน้นเป็นทีมเน้นเป็นทีม
ไปงั้นก่อนครับผม
เน้นเท่
โอ้เท่ไปก่อนเลย
สี่วางที่พอยต์ดักเผื่อไว้ด้วยสี่เดี๋ยวจะพลาด
รับทราบรับทราบ
หน้าหลัง
จะให้ยิงสโมกก็บอกนะผมยิงนะ อ๋อสีระวังมียันเกาะยิงผมอยู่
แตกมาเราเนี้ย
วางแรลลี่ก่อนวางแรลลี่ก่อน ก้าวเข้าแล้วก้าวเข้าแล้ววางแรลลี่ก่อน เช็คบ้านเฮ้ยมีตัวมีตัว
เจอรถถังศัตรูที่อีสโน
ข้างในมีแหบแน่เลย
ที่ marksman ยิงมานะจ๊ะ
เข้ามาในบ้านดิเข้ามาในบ้านดิ
คือผมไม่สามารถเอา logi ไปสร้าง HAB ตรง mark 10ได้ศัตรูอยู่ตรง mark 10เต็มเลยเดี๋ยวผมเอาแก้ไปตรง mark 4แล้วกันนะ
วางไม่ได้ นี่ไงล่ะ
แล้ว
ลบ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 
เจอยังจ้า
ไม่เจอยิงเจอยิง
มีรถมาจ่ามีรถมารถตู้
รถมา
AT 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 มีไหม
เดียวดันได้ว่าตึง
เชี่ยเราไม่มี AT เล่นเลย
จะถาม squad 9ดิ
ดาวรู้แล้วล่ะ
มีตัววิ่งอยู่กลางถนนมีตัววิ่งกลางถนน
แล้วจัด
ไม่ตายไม่ตาย
ออกไปนอกรั้วเราไปนอกเราข้างในรั้วไม่ได้เปรียบเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ไป ออกไปนอกรั้ว
ไม่เจ็บหมอระเบิดไปแล้ว
เดี๋ยวเขามาจะ
หมอเจ็บหมอเจ็บ มีคนเจ็บมีคนเจ็บ
9เห็น LED ไหมครับ
รอแป๊บนึง อย่าออกมาอย่าออกมา
กำลังเข้าไปนะกำลังเข้าไปนะ
ในบ้านมีในบ้านมีบ้าน
โอเค
ในบ้าน
เขาแจ้งในบ้านเฮ้ยมีตัวเหรอ เขาแจ้งว่าในบ้านเรามีในบ้านตรงนี้มี
โอเคโอเค
ขวากำแพง
แดง
อยู่หลังกำแพง
เฮ้ยเข้ามาช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อย
อุ้ยมีเพื่อนอยู่อยากไม่ได้
แป๊บนึงนะ
เขาบอกเลยมันไม่หมดแล้วแม็กหมด
ข้างในอยู่ข้างในอยู่ในหลังกำแพงกำแพงกำแพงข้างในนี่ข้างใน
มันยิงไม่เข้าแล้ว
รถมา
ใจเย็นครับรถถัง
เจ็บเจ็บเจ็บ
แนวกำแพง
ลากเพื่อนเข้าไปลากเพื่อนเข้าไป รถมาลากเพื่อนเข้าไป
ทางเหนือมี LVP นะครับ ตรงรถไฟ
หมอ BTR มา
ไงบ้าง
หมอเพื่อนล้มเพื่อนล้มไปช่วยเพื่อน
สโมกแบบ
ก่อนนั้นจะบอกช่วยนะ
เพื่อนล้มเพียบเลยว่ะ
ได้นะได้นะ เอาเลยก็ดีนะ เพราะว่าตอนนี้คือแถบไม่มีเลยข้างหน้า
รักษาหน่อย หน้ามืด
ตอนนี้มันเหลือแต่เราแล้วนะจ๊ะ
เอาเฮีย ไปไหนหมดวะ
ตอนนี้มอน5ยิงไม่ได้นะ
เราถอยไปบ้าน ข้างหลังเลย
เออถอยเลยถอยเลย
ถึงจุดแล้วถึงจุดแล้ว
ถอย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 ไป safe ก่อน
ไป
แต่ข้างใน โอ้โห พวกเราเดี๋ยวเราอ้อมไปทางใต้อ้อมไปทางใต้เก็บทางใต้เลยฝั่งเรา
วิ่งหาแถบให้
ทางซ้ายมือรถเพื่อนเรา กุ้งกุ้ง
ครับผม
ร้อย
วิสายยิง
ยิงเป็นจังหวะเพื่อนแล้วเปล่า
นั่นน่ะสิ มันยิงเราหรือเปล่าเพื่อน
อัน
อ๋อคลาสสิก เฮ้ยมันเฮียมันโดน mortar หายไปเลยเหรอ เงียบไปเลยเหรอ
โยนเสร็จแล้วก็ออกมาเลยเงี้ยเหรอ ทำงั้นเพื่ออะไรอ่ะ
280ฮอมันดิฟลงแถวนั้นอ่ะ280
เฮ้ยใคร mark HAB อะ
มีฮอลงทาง west
ว่า
ของ
อยู่แถวนั้นนะเพราะมันวิ่งมาจากแถวนั้นหลายครั้งมาก
ฮอลงของข้าศึกฮอลงข้าศึกใช่เปล่าดูดิ
หัวหน้า10ดาวฮะ
ออกแล้วตึก280
มันลงคนป่ะ
ต้นไม้บังมองไม่เห็นแต่น่าจะลงมาเพราะมันดิฟมาแต่ไกลเลย
ลง มันน่าจะลงเพราะมันถึงพื้นเลยป่ะ
300 300 300 1ขบวน
ดูเพื่อนข้างหน้าดิไม่ตายก็ไม่รู้ว่าไง
เฮ้ยเน็ต
เละแล้ว
เป็นไงทุกคน
มันจะมาชิดเรานะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ตรงควันขาว
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
โอเค ทั้ง230แถวตัว
ไม่เห็นมีใครวิ่งตัดมาเลยว่ะ
มันหมอบอยู่บ่จ้า
พยายามหาตำแหน่งปืนกลมันอยู่ ที่ยิงกดเข้ามา
ที่ mark ที่ mark ที่ mark
เจอละ ที่ mark เลย
มี mortar ยิงอยู่
ลงเลยลงเลย squad 5ลงเลย squad 5ลงเลยครับ ตรง mark ผมลงเลย นี่ mark ผมนี่ใกล้ๆกันครับเดี๋ยวผมขับเข้าธงแล้วคุณมาลงในธงก็ได้ครับ
มันโดนมันโดนมันโดน โดน mortar
มี mortar squad 1
ศพหมอเลยตอนนี้
ที่ mark ที่ mark
จะเกิด HAB เลยไหม ใกล้ๆนะ
8ครับ8กลับมาช่วยธงหลังหน่อยได้ไหมครับธงหลังโดนแล้วน่ะ ธงขาว
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ให้9กับ7เขานี่ไป
เดี๋ยวผมเอาโลกี้ไปสร้าง HAB ให้
ต้องเข้าแล้วอาร์ม
เปลี่ยนได้ไหม
มีตัวยิงไอ้พวกยิงไกลนะ
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งตรงนี้
เหมือนว่ารถเราโดนดัก ตรงทางออกเมนนะ
เหมือนจะมีแฮปตรงประมาณแถวมาร์ค2อ่ะผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นแฮป
รถแมนอะไรนะ
ข้างในค่ะเป็นไง
โดนยิง
ผมอยู่นอกกำแพง
ข้างในกำแพงเจอหนักอยู่ ได้ไหมลูก
โอเค
รถถัง สกอต11จะโดน
มันหมอบอยู่อาจารย์
เอฟอาร์
ในกำแพง
อาร์ตี้14 วิ ประมาณไหม
อยู่ตรงไหน
เข้ามาในกำแพงละ
แถวขอนไม้เลยอาจารย์
ตายแล้วตายแล้วตรงเนี้ย
ตายแล้วท่ะ
เออกิฟไปละ
น่าจะโดนระเบิด
ข้างบนนี่เคลียร์อยู่
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
เอ้ยตรงถนนกลางอ่ะตรงถนน
โอเคโอเคโอเค
ถนนหลัก
โอเคโอเคโอเค
เวโนโวมีแฮปไหมครับผมจะได้ไม่
เข้ามา เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ปล่อยมัน
ตรงข้างบ้านเลย
ไหนบ้างครับ
เฮ้ยอ้อมขอนไม้ไปแล้ว มันอ้อมขอนไม้ไปทางนู้น
เข้ามาครับ HAB HAB mark 10เป็นเลท
หลังบ้านเลย
mark 10 mark 10 บ้าน
จะเอ๋ตัวเอง
ตากูมาแล้วเว้ย
สกอต10ขับทางนั้นระวังเจอคนนะ
มันวิ่งอยู่ในบ้าน
ในบ้านจ้ะ ในบ้านมีเสียงเท้า
ตรงผมมีรถถังครับ ชุบอีกจ้ะ จ่าโดน
ทำไมไม่มากันธงนี้กันวะ
11ครับ11ครับขอกำลังเสริมที่มุม mark 10ได้ไหมครับ
เกิด HAB เลย HAB คงไม่ขึ้นแล้ว HAB คงไม่ขึ้นแล้วล่ะ
มันมีแทงอ่ะทำไงดีวะ
เข้ามาครับมันมีฮอบินอยู่บนหัวเข้ามานะระวังด้วย เขา
ใช่
สปอต
เสียงรถเสียงรถ
พอมีเหมือนกัน
เฮ้ยแทง แทงวิ่งเข้ามาแทงวิ่งเข้ามาลบลบลบ
มา
แทงวิ่งตามถนน
เอาเขาคู่ได้ปะเดี๋ยวจะเพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาเขาคู่เดี๋ยวสี่ล้อมหนึ่งนะเดี๋ยวมาที่ลง
เฉียดฉิว
เราสร้างปืนคกยิงบ้างไม่ได้นะ
ก็เจ็ดดันจากตรงกลางได้ไหมตรงกลางอาร์ตี้อ่ะ แล้วเราเข้าพร้อมสี่เลย
เดี๋ยวกระสุนวางไว้ตรงนี้นะ
ไม่คนในแมปเรา มัน ล่อยล่ออย่างวะจ้ะ
ตรงหลังโดนแล้วนะขอคนมาช่วยกันหน่อย
หน้าผมก็ทางไหนดาว
ไอ้ marksman หาจุดยุทธศาสตร์เลย
ตอนนี้
marksman หาจุดยุทธศาสตร์เลย
ดันตามมาตีเลยตอนนี้ดันตามมาตีเลย แต่ก็สี่ดันเข้าเลยตอนนี้
สั่งเข้า marksman หาจุดยุทธศาสตร์เราพวกเราเข้าเลย
ตีไหนข้างบนนะตีไหนข้างบนนะตอนนี้ดันเลย
อยู่ marksman อยู่ข้างนอกไว้หาที่ยิงให้ได้
เดี๋ยวผมกลับไปกันตรงหลังก่อนนะ
ทราบครับ
เคลียร์บ้านซ้ายมือก่อนเลย
ตอนเนี้ยผมลง HAB ไปแล้วศัตรูเห็น HAB เร็วมากเลยตอนเนี้ย
ผมเคลียร์ขวาให้
มองไม่เห็นตรงนี้
หาจุด
โอ้ยชิดไปเปล่าออกไปไกลๆเลย
ตรงหลังโดนแล้วนะ ถ้าไม่โดนรัวนะ
มันไม้เคลียร์
พอศัตรูมาอีกแล้ว ดูดิมันลงคนป่ะ
ไม่ลงไม่ลง
ลงนะมันพลิกกลับแล้วอ่ะ
ดูไว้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 
ใช่ใช่ใช่
จ้องไว้
น่าจะบนเขา
จ้องไว้จ้องไว้
หาที่ลงอยู่ ไม่ลงแล้วมั้งไปแล้วไปแล้ว
มันถอนตัวออกกันนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าไปเลย11 11เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปช่วยหน่อยเนาะ เข้าไปตายเลยก็ได้
ธงเราโดนตี
มันยิงคุณไม่ได้หรอกมันติดฟิวมันติดฟิวเชื่อผมเชื่อผม ผมชำนาญผมชำนาญ
ไม่ใหม่ด้วย11
เราน่าจะได้ก่อนวะหรือเปล่าวะไม่ได้วะมันได้ก่อน
มี LV ข้างแถบผม
เราพี่เราได้ก่อน
ไม่ได้วะ มันขาวแล้วอะแล้วมัน full cap ด้วยอะ เรียบร้อย มันต้องเอาธงนั่นให้ได้ก่อน เราโดนล็อก
คอมมานอยู่นั่น คอมมานอยู่นั่น เราดันขึ้นไปไหม
เราไม่ต้องเราเฝ้านี่แหละ
เอบามาอีกผมไม่ไหววะ อันนี้ผมไม่ไหวแล้ว
เขาไม่มีอะไรสื่อสารกันเหรอวะข้างหน้านี่
เอาฮอมารับซีเลยครับเอาฮอมารับซีเลยเดี๋ยวไปช่วย
ถ้าฮอจะลงอ่ะฮอลงตรงประมาณแถว mark 2นะ
ตรงไหนกัน
มันน่าเอบามน่าจะไม่เห็น
ฮอจะลงข้างหลัง
เราขึ้นฮอไปช่วยธงหลัง
ตัวห้ารอรับคนนะครับ
ใช่ใช่แถวหลังเลลี่เราอ่ะ
อยากเรียกฮอ
regroup regroup
แจ้งทุกหน่วยที่จะเข้านะตรง mark 2มันจะมีรูเข้าอยู่ ประตูมันขุดทิ้งไว้อยู่
มา
squad 5ว่างไหมครับผมขอไปด้วยครับ ขอ5
ไปดูดาววะ squad 9ฝากดูประธานผู้ทีมหน่อย
โอเคครับ
มาแล้ว
ถ้า cap ธงได้ถึงจะได้มาเพิ่มมา100ใช่ไหม
เราทำดีที่สุดแล้วฮะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วจ่าร่วง
ขากูโดนอีกแล้ว
บอกฮอไปส่งก่อนเลยไปส่งก่อนเลย
ตรงไหนอะจ๊ะ
ส่งเข้าตีธงอ่ะ
โอ้โห
ดีสุดแล้วครับดีสุดแล้วครับ
เกินไป
นิดนึงนะฮะนิดนึงนะฮะ
14,000
ไม่ได้ทำอะไรเลยกูทำไมได้แต้ม
นะฮะทาง command เขา
28,000
ไม่รู้จะทำอะไร
กูยิงใครไป5 ศพวะ
นิดนึงนะฮะ
command เหงาไปนะครับ
กูยิงใครก่อน
ใช่ command เหงานะฮะ โดน